Preview.
สวัสดีครับ วันนี้ Big Media เก้า ครับ รายการ News Update นะครับ เรามาอัปเดตในการลงทะเบียนนะครับ เช็คเงื่อนไขประกันภัยข้าวนาปี หกสิบสี่ รัฐบาลนะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าธกสค่าเบี้ยประกัน เก้าสิบหก บาทต่อไร่ ธกสอุดหนุน สามสิบแปด บาทต่อไร่ รัฐบาลอุดหนุน ห้าสิบแปด บาทต่อไร่ นี่ก็เป็นโครงการดีๆของรัฐบาลนะครับ เกษตรกรทั่วไป ลูกค้าสินเชื่อธกสค่าเบี้ยประกันตามความเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงต่ำ ห้าสิบห้า บาท เสี่ยงปานกลาง สองร้อยสิบ บาท เสี่ยงสูง สองร้อยสามสิบ บาทต่อไร่นั่นเองนะครับ แล้วก็วงเงินคุ้มครอง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ กรณีภัยธรรมชาติ แล้วก็กรณีภัยศัตรูพืชหรือว่าโรคระบาดนะครับ ก็จะเป็น หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆของรัฐบาล ธกสประกันภัยข้าวนาปี หกสิบสี่ รับสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ คุ้มครอง เจ็ด ภัยธรรมชาติไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างครับ อันดับแรก ถ้าเกิดว่ากรณีนาของพี่น้องประชาชนนะครับ น้ำท่วมก็จะได้รับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทครับ แล้วก็กรณีภัยแล้ง ฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทครับ ต่อไปครับ กรณีเกิดลมพายุ พายุไต้ฝุ่นนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ครับ ภัยอากาศหนาวน้ำค้างแข็ง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ครับ เกิดลูกเห็บตกนะครับ ทำนาเสียหายรับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ และไฟไหม้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ครับ ช้างป่า หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ ภัยศัตรูพืชโรคระบาด หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรที่สนใจก็ติดต่อธกสใกล้บ้านท่านเลยนะครับ ภาคกลางตะวันออกอีสานหมดเขต สามสิบ เมษายน หกสี่ แล้วก็ภาคเหนืออีสานหมดเขต สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ครับ สำหรับภาคตะวันตกหมดเขต สามสิบ มิถุนายน หกสี่ แล้วก็ภาคใต้หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ เกษตรกรที่สนใจก็ติดต่อธกสทุกสาขาใกล้บ้านนี้ก็เป็นโครงการของรัฐบาลด้วยนะครับ วันนี้ Big Media เก้า สวัสดีครับ
Preview.